ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาพบกับคอนเทนต์ของที่ซื้อประจำเดือนมกราคม เราจะมีสิทธิ์แลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ได้ตัวนี้ ดี น้องเอลโม่ด้วย น่ารักเราซื้ออะไรไปบ้าง แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยอะไรที่ใช้แล้วดีบ้างนะคะ คือด้วยความที่เปิดปีใหม่ เรามีแผนว่าจะทำ no buy นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำมัน แต่ไม่เป็นไร เราก็เข้าร่วมกับมันไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะช้อปปิ้งให้ฉ่ำไปเลย ในเดือนนี้เองนะคะ มีของที่ชอบหลายชิ้นเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นของที่เราเนี่ยซื้อมาสักพักแล้วบางอย่างนะคะ แล้วก็มีของที่เพิ่งซื้อด้วย แล้วก็รู้สึกว่าพอเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยเราชอบค่ะ ก็เลยอยากเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ นะคะ ที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นแป้งอันนี้ค่ะ แป้งของ Romand แป้งฝุ่นนะคะ ที่คล้ายๆกับของ Innisfree แต่ว่าตัวนั้นนะคะ เราก็ใช้จนหมดไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยได้ตัวนี้มาจากคอนมาจากร้าน Multi นะคะ ซึ่งร้าน Multi เนี่ยเขามีโปรอยู่ว่าเราจะมีสิทธิ์แลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ได้ตัวนี้มา หลังจากที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราอะไม่แพ้ คือมันไม่ได้ช่วยเรื่องผิวหรือว่าปกปิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ดีของมันก็คือเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานี่แหละ ที่มันเป็นข้อดีของมันนะคะ เพราะว่าเราอยากได้แค่แป้งฝุ่นธรรมดา แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วไม่ค่อยเลิฟเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ว่าสนองนีดของเรานะคะ ก็คือลิป kage นั่นเองนะคะ คือช่วงนี้นะคะ อยากได้ลิป kage มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อสีไหนดี ก็เลยได้สีนี้มานะคะ เป็นสีเชอรี่ สี Cherry Syrup นะคะ เบอร์แปด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะทาให้ดู จะบอกสิ่งที่ชอบก่อนนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือสีมันน่ารัก ดู แต่สิ่งที่ไม่ชอบคือมันมันแบบเลื่อมเลื่อมนะคะ มันไม่ได้รู้สึกว่าฉ่ำด้วยความโกลว์ของเนื้อมัน แต่ว่ามันจะเป็นความมันแบบเลื่อมๆอ่ะ เราไม่ค่อยชอบความมันเลื่อมๆนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาชื่นชื่อว่าเป็นลิปไก่ทอด เราอาจจะไม่ได้ปลื้มตรงนี้นะคะ ก็เลยให้คะแนนแค่ห้าคะแนน แต่ว่าเป็นของที่เราซื้อมาในช่วงนี้เช็ดออกก็จะประมาณนี้นะคะ ทิ้งสเตนอยู่บ้างนิดหนึ่ง แต่ลิปที่เราชอบในช่วงนี้นะคะ จะเป็นของ Etude ค่ะ ชื่อรุ่นว่า My Own Gemstone นะคะ อันนี้แบบเลิศมากนะคะ คือลิป Etude อ่ะไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะคะ มันทั้งทิ้ง stain แล้วก็ออกฉ่ำๆโกโก้แบบที่เราชอบนะคะ ซึ่งสีที่เลือกมาเนี่ยเป็นสี สิบสอง จะเป็นสีออกม่วงๆสาว cool tone นะคะ ด้วยความที่เราไปทำ personal color มานะคะ เราก็ได้เป็นสี cool tone เราก็เลยเลือกสีนี้มา เดี๋ยวจะทาให้ดูค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วหน้าผ่องแล้วก็ขึ้นมากๆเลย ก็เลยกลายเป็นลิปที่ชอบในช่วงนี้ ผ่องขึ้นมานะคะ แล้วก็มันจะติดทนออกตินนิดนึงระหว่างแบบที่เราเช็ดออกไปหรือว่ากินข้าวหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันมันก็ยังมีสีอยู่ ซึ่งคิดว่ามันดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ปากแห้งจนเกินไป อันนี้ก็เลยกลายเป็นลิปที่เราชอบในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะคะ มันจะติด เป็นสีตินๆมากกว่าอันแรกนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องเติมระหว่างวันเยอะ ของ Etude จะเป็นลิปคอมโบสองสีที่ใช้รวมกันแล้วรู้สึกมันดีมาก มันรู้สึกว่าปากมันฉ่ำแล้วก็ ทำให้ปากเนี่ยมันชุ่มชื้นนะคะ เรามาดูกันก็คืออันนี้จะซื้อมาสักพักแล้วแต่ช่วงแรกอะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเริ่มอินนะคะในช่วงนี้จะเป็นตัวโรแมนนะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดจะเป็นแท่งเหลี่ยมๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียก รุ่นอะไรเหมือนกัน แต่พอทาแล้วมันจะเป็นสีออกแดงๆ สีแบบนี้นะคะ สีสวยมาก แต่ว่า ความเลิศก็คือเราจะเติมตัวนี้เข้าไปนะคะ เป็นลิปเฟรชนะคะ เป็นลิปมัน ตัวนี้จะออกสีแบบสีม่วงตุ่นๆ ชื่อว่าสีบลูมนะคะ เราก็จะทาอันนี้ทับไปเลย ทาให้มันเกินขอบปากนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะละมุนมาก ได้แบบนี้ ด้วยความที่เราทามาหลายลิปนะคะ <laughs> มันก็เลยออกจะแดงนิดนึง แต่ว่าถ้าทาแค่สองอันนี้ มันก็จะสี เบากว่านี้นิดนึง แล้วก็ละมุนกว่านี้นะคะ ส่วนขาหลังๆมันเนี่ยชอบซื้ออันลิปที่มันเป็นอันเล็กๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกเราซื้ออันใหญ่ไปยังไงเราก็ใช้ไม่หมดนะคะ เราก็เลยหันมาซื้ออันเล็กๆแทน อย่างตัวนี้นะคะของ Amuse เนี่ยเราก็ซื้ออันเล็กๆมาเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นกล่อง เอ่อ เป็น เป็นกล่องเป็นเซตค่ะ มีสีแท่งแล้วก็มีสีสี ประมาณตอนนั้นได้มาในวันที่จัดโปรนะคะ ที่ Sephora ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทคุ้มมากๆเลยค่ะ ก็สิ่งที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าหวีดมากๆนะคะ ช่วงนี้ชอบ มากๆเลยก็คือไฮไลท์ของ Fenty Beauty อันนี้ซื้อมาลดราคาอีกแล้วนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง คือด้วยความที่ได้ยินกิตติศัพท์มาอย่างยาวนานนะคะ ว่า Fenty Beauty เนี่ยไฮไลท์เขาจึ้งมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจึ้งแค่ไหนเหลี่ยม หลังจากทำงานมาทั้งวันนะคะ เราจะเติมตัวไฮไลท์เข้าไป อยากให้ทุกคนเห็นว่า <gasps> มันเงามากเลยค่ะ เมื่อกี้หนักมือนะคะ ถ้าทานิดเดียวดูความเงาที่มันเกิดขึ้นบนใบหน้าของเรานะคะ เงาจริงไม่ติงนาง เราก็แนะนำว่าให้ลงนิดเดียวพอนะคะ สำหรับสายเกาหลีอย่างเรา เราไม่ได้สายฝอนะคะ แต่ว่าเราชอบมาก เราก็รู้สึกว่า คืออันเนี้ยมันเงาที่สุดเท่าที่เคยมีไฮไลท์มาเลยนะคะ เลิศมาก ดูจมูกได้ favorite สุดๆเลย เพราะว่ามันเลิศมาก จมูกฉันพุ่งไปดาวอังคารนะคะ อันนี้เป็นของ hince นะคะ เป็นเพิ่มความ dewy ความฉ่ำ glow ให้กับผิวหน้านะคะ ให้ดู เขาจะทำให้หน้าเราดูแบบมันๆ เหมือนอิ่มน้ำ กินน้ำวันละสิบแก้วนะคะ ดู แต่ว่าด้วยความที่ประเทศไทยมันร้อนมากทุกคน ก็เลยทำให้น้องคนนี้มันติดแมสนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ทนเท่าไหร่ เราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น lover ในช่วงนี้นะคะ ที่ชอบในช่วงนี้อย่างหนึ่งก็คือการย้อมขนคิ้วค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนคิ้วเข้มนะคะ คือเราพอจะมีคิ้วอยู่แล้วนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องเขียนคิ้ว แต่อันเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่มีคิ้วอยู่แล้วนะ แล้วก็อยากให้คิ้วมันอ่อนลง อันนี้เป็นของ kate นะคะ สี จี วาย สักอย่างนะคะ จำไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยโดนพศน้อยหนึ่ง ป้ายมานะคะ เราไปดูไลฟ์แล้วเราก็อุ้ยอยากได้บ้างนะคะ ก็เลยไปถอยมาเลยทั้งที่เขียนคิ้วแล้วก็ mascara แต่เราชอบ mascara มากเลยนะคะ คือมันจะทำให้คิ้วเราอ่อนลง แล้วก็เราจะดูเด็กลง เดี๋ยวจะปัดให้ดูหนึ่งข้างเทียบกัน คือมันจะไม่ได้ต่างกันจนแบบโอ้ยย้อมคิ้วอ่อนขนาดนั้นนะคะ แต่แปรงเขาดีมากนะคะ แปรงเขา แบบพอเวลาดึงออกมาใช่ไหมคะ มันเก็บเนื้อ product ได้กำลังดี แล้วก็ทำให้เวลาเรามาปาดคิ้วมันไม่เป็นก้อนค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อดีของ ไอตัวที่ปาดคิ้วอันนี้มากๆเลย รู้สึกว่าบางทีอะเราไม่ได้ต้องการให้มันเก็บ product มาเยอะๆนะคะ แต่เราอาจจะอยากให้มันเอามาพอดี แล้วก็เหมาะกับการใช้แต่ละครั้ง ซึ่งเราก็ต้องจะอ่ะเอาอันนี้มาช่วยปาดนิดนึงที่ปาดคิ้วนะคะ นิดเดียวจริงๆ แล้วก็ได้เลย นี่ ถ้าถามว่ามันต่างกันเยอะไหม ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้ดู soft ลง อันนี้ก็จะเข้มนิดนึงนะคะ นี่ก็จะ soft ลง ก็ทำให้หน้าเด็กลงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าทำให้หน้าเราเนี่ยมันจึ้งขึ้นนะคะ ก็คือการดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่เราเพิ่งพบเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราดัดขนตา เราไม่ควรจะทำให้มันยืดแบบแน่นๆนะคะ เราควรจะทำเบาๆแบบพอให้ขนตามันค่อยๆงอนขึ้น แค่นั้นพอ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง คือเราก็ใส่เข้าไปใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าก็พยายามดัดแบบเบาๆเอา แบบย้ำๆนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบหักแบบอื้ออย่างเงี้ยไม่เอา เอาค่อยๆ แล้วขนตามันจะขึ้นสวยกว่า เวลาเราดัดแรงๆนะคะ คือมันจะต้องอยู่ที่การทำบ่อยๆ มันจะทำให้เราเก่งขึ้น มันอาจจะไม่เห็น <laughs> คือเราไม่ได้ใช้แรงในการดัดเยอะนะคะ แต่ว่าเราเน้นองศาแล้วก็การงัดแบบค่อยๆย้ำเอา อันเนี้ยมันจะทำให้ขนตาเราเด้งกว่า การที่เราใช้แรงเยอะๆในการบีบนะคะ ซึ่งมันเป็นเทคนิคใหม่ที่ทำให้เราเปิดโลกมาก ปกติเราจะเน้นแบบย้ำแบบบีบเนี้ย <laughs> นึกว่ายิ่งบีบแรงมันก็จะยิ่งอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันจะทำให้ขนตาเราหัก แล้วมันก็จะไม่เป็นทรง ประมาณนี้ แค่นี้เราก็ปัด mascara ได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมาในช่วงนี้เราชอบมากก็คือกระเป๋าค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ซื้อที่เมกะบางนานะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าร้านชื่ออะไร มันจะเป็นร้านที่ขายตุ๊กตาน้องมอนชีชี่ ขายพวกพวงกุญแจห้อยนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ได้น้องเอลโมมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กระเป๋านี้มันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ราคาไม่แพงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีน้องเอลโม่ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าเวลาเดินไปที่ไหนเนี่ย คนก็จะทักว่ากระเป๋าของอะไร <laughs> น่ารักจังค่ะไม่แพง รู้สึกว่าจับต้องได้วันนี้นะคะ ของที่ซื้อในเดือนมกราก็จะมีประมาณนี้นะคะ รวมจริงๆก็มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ แต่เราเลือกเฉพาะอันที่เด็ดๆออกมานะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ